ดูดวงราศีธนูในปี 2567 อย่าให้โกรธน่ากลัวสุด สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในปีนี้ มันมีความอาฆาต มันมีความแค้น แต่ไม่ใช่ในราศีธนูนะครับ เขาเรียกว่าเจ้าเวรในกรรมนะครับ เจ้ากรรมนายเวร นะครับ ตามติดราศีธนู ทำให้เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แทบจะทนไม่ไหว มันเลยโกรธขึ้นมาไง พวกเอ็งมายุ่งกับข้าทำไม ข้าพเจ้าไปทำอะไรให้ อดีตชาติมันผ่านไปแล้ว แต่ยังไงอดีตชาติกรรมมันก็ยังตามติด เพราะฉะนั้นราศีธนูสร้างคุณงามความดี แต่ว่า พลังที่จะเกิดขึ้นในปี 2567 พลังแห่งความโกรธ พวกเอ็งมายุ่งกับข้าทำไม ข้าพเจ้าทนไม่ไหวแล้ว มันรุมเร้าเหลือเกิน เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นทำให้ทุรนทุราย เจ็บปวดรวดร้าว ข้าพเจ้าไม่เคยทำอะไรให้กับเองในชาตินี้ ชาตินี้ส่วนชาตินี้ครับ ชาติที่แล้วส่วนชาติที่แล้ว ก็จริงว่าเป็นกรรมเก่าของในอดีตชาติ แต่ว่าชาตินี้เป็นคนดีแล้ว ท่านก็ต้องบอกกล่าวกับเรื่องราวต่างๆ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าได้เป็นคนดีแล้วในชาตินี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะอดโทษให้แก่ท่าน จะยอมให้ ราศีธนูดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง เจริญรุ่งเรือง แต่ว่าเครียดนิดหนึ่ง มันเครียด เพราะว่ามันมาแกล้งเรา มันมาโกรธเรา มันส่งวิญญาณร้าย มันส่งอาถรรพ์ มันส่งคุณไสย มายุ่งเกี่ยวกับราศีธนู แต่ราศีธนูด้วยบุญกุศลวาสนาก็แผงสอนยิงเลย นะครับ นารายณ์ตวาดหินมะพาน กระจนกระจาย นะครับ วิญญาณเขาก็กลัวเหมือนกัน นะครับ ในเมื่อท่านมีอำนาจ ดวงชะตาของชาวราศีธนูมีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาทำให้ดวงชะตาของท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงทำให้ดวงเปิด ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ปีนี้เฮงเฮงเฮง มาดูดวงชะตาโดยรวมกัน ชะตาชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี เหมือนฝันกับเรื่องราวต่างๆมันเปลี่ยนไป รวยแซงทางโค้งเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงพลิกผันเป็นไปได้ด้วยดี เหมือนกับมีอะไรบางอย่าง คอยช่วยเหลือค้ำชูหนุนนำในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา รูปรสกลิ่นเสียงลมอากาศ ก็สำคัญ ถ้าท่านรับพลังไม่ดีเข้าไป แน่นอนครับสายมูเตลูเราไม่รับพลังไม่ดีเด็ดขาด ถ้ารับพลังไม่ดีทำให้จิตตก สุขภาพย่ำแย่ เจอปัญหาต่างๆมารุมเร้า ไม่ว่าจะเป็น รูปรสกลิ่นเสียงอาถรรพ์หรือว่ามีสิ่งใดเข้ามาแตะต้องตัวท่าน ถ้าท่านหลบหลีกเรียบร้อยแล้วปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลาย แสงสว่างจะส่องมาที่ตัวท่าน เหมือนดังมีเกาะแก้วกำแพงแก้วล้อมรอบ เหมือนดังฝันไปว่าข้าพเจ้ายังลำบากอยู่เลยนะ แต่บัดนี้เป็นต้นไป จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงดาวตกตำแหน่งที่ดี การเคลื่อนย้ายก็เป็นอีกหนึ่งที่สำคัญ จะทำให้ท่านจิตตก ไม่ว่าจะเป็นการย้ายราศีย้ายโชคชะตา จะทำให้ท่านกังวลคิดมาก และก็เกิดทุกขลาภ บางครั้งบางคราวมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดก็อย่าตื่นเต้น นะครับ หรือว่าอกปั่นถอนแฟน ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่รู้สึกกลัว เปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงครับแต่ว่าขอทำนายว่าเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี อาจจะมีข่าวดีงานวิวาเข้ามาประเดประดังเข้ามาสุขสมสมหวังเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ข่าวดีเข้ามาจัดเต็ม เพราะฉะนั้นควรที่จะหมั่นสร้างความดีต่อไป และข่าวดีจะมาเรื่อยๆยิ่งสร้างยิ่งดียิ่งสร้างยิ่งดี คนเกิดวันจันทร์ตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาไม่ใช่เพื่อนเล่น เป็นคนมีบุญกุศลวาสนามาเกิด ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ความแข็งแกร่งบังเกิดในโชคชะตา ธุรกิจการงานการเงินจะร่ำรวยพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ชะตาชีวิตตกตำแหน่งความร่ำรวย แสงสว่างมาเกิดขึ้นกับท่านเมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาจะรวยใครก็ฉุดไม่อยู่ เทวดาฟ้าดินดึงเอาไว้ก็ดึงไม่อยู่เพราะว่าบุญกุศลวาสนาไม่มีใครสู้ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาปัญหาต่างๆมีเอาไว้แก้มีเอาไว้เพื่อปะทะ ใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่าน ท่านจะสามารถต่อสู้ต่อกรกับเขาได้ ในโชคชะตาจะมีข่าววิวาเข้ามาเรื่อยๆทำให้รู้สึกว่าตนเองเมื่อไหร่จะแต่งกับเขาบ้าง ด้วยบุญกุศลวาสนา ความจิตใจที่แช่มชื่นของท่านเป็นคนอบอ้อมอารีเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่ให้แล้วไม่คิดหวังผลตอบแทน แต่ให้ไปกับใครก็บ่งบอกถึงโชคชะตาทำบุญกับคนไม่ขึ้น การต่อสู้ประหัตประหารกับใครบางคนบ่งบอกถึงโชคชะตาที่มีอำนาจบารมีวาสนา การที่ท่านรู้สึกความตั้งมั่นเอาจริงเอาจังแต่บางครั้งก็รู้สึกท้อถอย ที่ท่านรู้สึกท้อถอยบ่งบอกถึงชะตาชีวิตตกตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในเรื่องปัญหาทางภาวะจิตใจ แต่ยังไงก็แล้วแต่อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีคนที่เข้ามาเป็นศัตรูกับท่านจะแพ้พ่ายอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม สิ่งต่างๆบังเกิดในโชคชะตาท่านจะรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ข้าไม่ใช่เพื่อนเล่นเอง กับปัญหาต่างๆเรื่องโชคร้ายจะไม่เข้ามา ถ้าท่านรู้สึกฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมี เริ่มประดิษฐ์ประดอยตั้งแต่ชะตาชีวิตเริ่มต้น เป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จข่าวดีจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี การสับสนงงงวยจะเริ่มคลี่คลาย เริ่มจะมองเห็นอะไรบางอย่าง ท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้าและอ้อมเอา อย่าทำอะไรตรงไปตรงมาเพราะว่าจิตใจของท่านเด็ดเดี่ยวหาญเอาอะไรเป๊ะๆชอบอะไรเป๊ะๆไม่ชอบบิดผิวไม่ชอบคดโกง ชอบอะไรตรงไปตรงมาด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะมีเงินทองมากมาย ปีนี้จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินทองตกตำแหน่งนะครับเงินไหลมา เขาเรียกว่าทุ่งข้าวเหลืองอร่ามต้นไม้พิงอยู่ด้านหลังหัวใจพองโตห่านคู่เกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะได้ริเริ่ม นะครับเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด ชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานมีแต่ข่าวดีนะครับชะตารวยเงินแสนเงินล้านเงินแสนจะเข้า นะครับเงินแสนจะค่อยๆทยอยเข้ามาอาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่แต่ว่าเงินแสนมันก็ไม่น้อย ชะตาชีวิตของท่านเข้ามา ทำให้ท่านจิตใจเริ่มฮึกเหิมแข็งแกร่ง ปราบศัตรูหมู่มารให้พังพินาศใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับตัวท่านท่านอาจจะรู้สึกว่าข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งนั้น แต่ความรู้สึกภายในใจลึกๆอาจจะรู้สึกน้อยใจ น้อยใจว่าสิ่งนั้นที่เราได้มามันน้อยเกินไป เงินก้อนนี้ที่ได้มามันน้อยเกินไปทำไมไม่เยอะกว่านี้นะ มันอาจจะรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นในโชคชะตา การจัดแจงตามแบบแผนประเพณีจัดแจงตามวัฏจักรฮวงจุ้ย นะครับซ้ายเสือขาวนะครับซ้ายมังกรขวาเสือขาวจัดแจงให้เกิดความมั่นคง และท่านจะร่ำรวยเป็นอย่างมากที่สุดเจริญรุ่งเรืองทันทีทันใดดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งขอความช่วยเหลือใครไม่ได้เลย ให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยตัวท่านเดียว ท่านจะทำอะไรท่านต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าที่ตัดสินใจบางครั้งมันก็มีผิดพลาดบ้างต้องทำใจ ดวงชะตาตกตำแหน่งการพิฆาตต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เราเรียกว่าแย่งกันรวย ดวงชะตาของท่านจะเริ่มรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาเปิด จิตใจห่อเหี่ยวปัญหาต่างๆปราบศัตรูหมู่มารพิฆาต อสูรต่างๆที่เข้ามากลับมาลายหายไปสิ้นดวงดาวร้ายได้ออกไปเยือกย้ายได้ออกไปหมดแล้ว ส่องหาแต่ดวงชะตาให้เปิด ทำคุณงามความดีเข้าไว้ และท่านจะเจริญรุ่งเรืองสิ่งต่างๆที่ท่านประดิษฐ์ประดอยล่องลอยและรอคอยมานานแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มเข้ามาทำให้ท่านเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตเริ่มได้รับเงินทองเริ่มได้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชะตาชีวิตเริ่มมองเห็นสิ่งที่ใช่ การที่ท่านมองอะไรบางอย่างมองเห็นอนาคต ท่านจะได้ค้นพบหรือจะได้เจอครูบาอาจารย์ ปู่ฤาษีตาบัวปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีทันอกทันตาทันใจปู่ฤาษีนารอดปู่สิงห์สมิงพราย สายยานเกี่ยวกับปู่ฤาษีจะเข้ามาส่องเสริมหนุนนำดวงชะตาท่าน โชคชะตากำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางให้ดีมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้า สิ่งต่างๆจะทำให้ท่านรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ จะรออะไรล่ะ ก็ขอบารมีปู่ฤาษีพ่อแก่แม่ตา ขอบารมีอำนาจท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด เพียงแค่อะไรบางอย่างมาขัด แสงส่องลงมาเป็นเศรษฐีแล้ว แค่เป่าทีเดียวก็รวย เป่าทีเดียวก็ปัง รุ่งโรจน์ประสมเร็จสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ สุขสมสมหวังดังใจหมาย พลิกชะตาชีวิตหน้ามือเป็นหลังมือ